สวัสดียามมื้อแลงครับ สวัสดียามมื้อแลง สวัสดียามมื้อแลง เสียหญ้าเสียหญ้า เสียหญ้าครับเสียหญ้า เสียหญ้าเสียหญ้า โอ้ยจนเปลี่ยนเบิดหน่อยเนาะ
หญ้าพันธุ์ก็ต้องเอาออก
อืม
โอ้ยดึงบ่ได้ดึงตัวนี้ก่อน
อืม เสียหญ้าเสียหญ้าเสาพี่น้อง เสียหญ้าออกจากเสา ทึก
โอ้โหลูกหรอ
ทึกหยัง ทึกลุม ปัญหาลุมเหลา ปัญหาลุมลุมหินอันนี้นะ <laughs> ปัญหาลุมหิน
เอาเอา
ปัญหาลุมหิน
โอ้ย
อืม บ่ได้เฮ็ดหลายหญ้าขึ้นพี่น้องเอ้ย
เศรษฐกิจตกต่ำ
อืม เศรษฐกิจบ่ดี เศรษฐกิจบ่ดีหญ้าลุมหญ้าลุมหินเฮาล่ะ
อืม
แบบเฮาก็ หญ้าลุมหมดละ
ออกงามๆมันบ่เห็นติด
หินหินแดงก็มีอะหยังนะ
ฮะ
มาหินหินแบบนี้นี่แหละนี่ไม่เฮ็ดให้เสาเฮาอัน
เขาเนาะ
เออเสาเราเห็นเห็นเห็นนี่แหละนี่มันปนกันแบบนี้เห็นบ่ นั่นอยู่เสาเสามันแตกออกมามันเจอหินแบบนี้ อืมหินแบบนี้
เป็นหยัง
มันเลยเฮ็ดให้เสาเฮาอัน
แตก
เยิ้มเยิ้มออกมานี่นี่น้องนะ เฮ็ด ให้เสาเฮาเยิ้มออกมาครอบเสา
เป็นหยังหินก็แดง
เกิดแดง
เป็นหินคำบ่
มันมาปนกับหินอันนั้น หินแห นี่แหละมันมีหินแหของเฮานะ หิน ปัญหาลมลมหิน บรรยากาศก็ เป็นแต่ฝน
ดีได้
อากาศเป็นแต่ฝนตกดีอยู่พี่น้องโอ้ โอ้ บรรยากาศ โอ้เมฆพี่น้อง ตกแล้วแมลงเนี่ยบ่เหลือพี่น้องเอ้ยสามทุ่มควบเก้า สามทุ่มควบเก้า อ๋อ อาจารย์เยอะน้อง อาจารย์เยอะถอดเสื้ออามตามอยู่
อืม โอ้ยหักมันลงไหม
ปัญหาลุมเรา ทรายก็ ปกคลุมด้วย หญ้าบ่แล้วพี่น้องพวก บรรยากาศโกดังพี่น้อง บรรยากาศอยู่โกดังพี่น้องต้นขี้เหล็กเขาก็เป็นยอดพี่น้อง ยอด ต้มเสศีลสนั่งแซ่บพี่น้องเอ้ยขี้เหล็กเขา น้องหันก็เด็ดไปเลยพี่น้อง เด็ดใส่เกียงนั่ง โอ้ย เสาอันนี้เป็นเสาหกเส้นได้พี่น้องในเสานะ เสาเล็กหกเส้นได้นี่นะ มันธรรมดาได้นี่เสาเล็กหกเส้นนะ เสาเล็กหกเส้น
ไปซื้อหรอกกิจกรรมนี่
อืม ชมบรรยากาศ ต้นมะม่วงต้นนี่ คือเกิดดอกวะเนี่ยปะ เกิดดอกวะเนี่ย โอ้ อืม บรรยากาศ บรรยากาศอ้ามตาม ปัญหาลุมหินเนาะ เสาหกเส้น เสาหกเส้นสี่เมตรห้าสิบครับ เสาเอาบ่ต้องเลาะอัน ต้องมาเฮ็ดต่อหม้อก็ได้พี่น้องเฮ็ดเสาสำเร็จรูปก็ได้พี่น้องนะเพราะว่าเราใส่เหล็ก เหล็กข้ออ้อยต่อหม้อพี่น้อง ต่อหม้อ ต่อหม้ออย่างดีเลย ปัญหาลมลมหิน ฝนก็สิตกพอฝนบ้าน บ่เหลือ ปัญหาลมเรา บ่ สามีหางเฮาฟรีแล้วเนาะ
อืมสามหางไม่ไม้ให้พี่ ก็ได้เสาเนาะ
มักแบบใดมักแบบใด
บ่แค่ไปเฮามีผู้ คิดเฮาพี่เฮาแล้วเพิ่นบ่มีลูกบ่มีผัว
อืม อืม
รอเสาเฮา ผู้บ่มีลูกบ่มีผัวผู้บ่มีเฮือนบ่มีซานสิรอเฮาพี่ งามเสานะ เสาหน้าหก
บรรยากาศ
โอ้ยจังซี่มันบ่เบิด หักถอนโคนมันสิเบิด
งานไม่เข้าเจอปัญหาลุม หญ้าลุม ลุมหิน ลุมทรายพี่น้อง
เขาที่รอไปก็ กูจังไดก็สิเฮา
น้อง หญ้าขึ้นแล้ว <laughs> หญ้าแซมกลาง บรรยากาศนะพี่น้องเด้อก็จะได้ยินเสียงเขียด เสียงเขียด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 อยู่ไหนี่พี่น้อง อากาศอยู่ไหนี่ รอฝนคือเก่าพี่น้องฝนตก ตกแน่บ่ตกแน่ช่วงนี้ ตกแน่ไม่ตกแน่ครับ อากาศ เสียงเขียดนะพี่น้องเด้อเสียงเขียด บรรยากาศ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆพี่น้อง พาชมเช้านำพา ชมบรรยากาศยามมื้อแลงห้าโมงกว่าๆพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ว่าจะเป็นคลิปแบบใด คลิปจังใด คลิปเฮาก็เป็นคลิป ตามกระเยิมพี่น้องเป็นคลิปตามกระเยิมทั่วไป อยากลงหยังก็ลงพี่น้อง อยากลงหยังก็ลง เอาเป็นคลิปสบายๆผ่อนคลายสมองพี่น้อง เป็นคลิปแบบทั่วไป บานๆทั่วไปเห็นหยังกะ ลงกะลงพี่น้องพอลงกะลงพี่น้อง ไร้สาระแน่มีสาระแน่ สับสนกันไป ถ้าเบิ่งกะอย่าปวดหัวพี่น้องเลย เฮาบ่ได้เฮ็ดมาด้วย เฮาเฮ็ดสร้างสรรค์หลายผลงานนะพี่น้อง เฮาเฮ็ดคลิปสร้างสรรค์หลายผลงานแน่ เฮาบ่มีแต่ผลงานเดียวพี่น้องเฮาเฮ็ดหลาก หลากหลาย หลากหลายสไตล์นะพี่น้อง หลากหลาย ให้มันมี อรรถรสขึ้นมาอีกพี่น้อง บ่เกี่ยวกับ ปานใดนะพี่น้องเฮาสิบ่เน้นว่ายอดวิวหลายเฮาจะเฮ็ดคลิปนั้นไปเรื่อยจังซี้บ่แม่นพี่น้อง เฮาบ่ เฮาบ่ เฮ็ดบ่ได้นะพี่น้อง <laughs> ยังทันเฮ็ดได้นะพี่น้อง เบิ่งอีกปี สักปีพุ่นละพี่น้องอยู่ดีมีแฮง คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ